บุคลิกคลื่นกับแผนเข้าออกถ้าคุณอ่าน บุคลิกคลื่น ออกคุณจะรู้ จังหวะเข้าออก ก่อนที่กราฟจะบอกเสียอีก วันนี้เรามี Point Wave Invalidation Playbook Trade ที่เอาไปใช้ได้จริง วิดีโอนี้คุณจะได้เข้าใจบุคลิกแต่ละคลื่น หนึ่ง ห้า และ A B C กฎ Invalidation ที่บอกทันทีว่า นับเพี้ยน checklist สามสิบ วินาทีตรวจสอบการนับ Playbook เข้าออก ห้า แบบพร้อมจุดเข้า SL ที พี Point Fibonacci ที่ใช้ได้จริงเวลาเทรด template ประโยคสั่งเทรดแบบพร้อมใช้ ทำความรู้จักบุคลิกคลื่น Wave Personality Wave หนึ่ง เริ่มเทรนด์ใหม่สัญญาณ break trend line เดิม volume เริ่มขยับโมเมนตัมยังไม่จัด Mindset อย่าฟันธงเร็วรอ confirm ด้วยการย่อแล้วไม่หลุดฐาน Wave สอง Retrace ลึกพฤติกรรม มักย่อลึก ห้าสิบถึงเจ็ดสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์เจอบ่อย หกสิบเอ็ด แปด เจ็ดสิบแปด หก โครงสร้างแบบซิกแซก ห้าถึงสามถึงห้า กลยุทธ์ หาจุด รับกลับ ไม่ไล่ราคา Wave สาม มักยาวและแรงสุดสัญญาณ break high หนึ่งแล้วไปต่อ volume โมเมนตัมเด่นแท่งยาวต่อเนื่องเป้าแบบเร็ว หนึ่ง หก หนึ่ง แปด สอง ศูนย์ extension ของชุด หนึ่ง สอง Wave สี่ พักตัวตื้นกลางพฤติกรรม Retrace ยี่สิบสามจุดหก ถึง สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์มักเป็น follow หรือสามเหลี่ยมกดสลับ Alternation เศร้าถ้า wave สอง ลึก ซิกแซก wave สี่ มักตื้น consol Wave ห้า ช่วงสุดท้ายของเทรนด์ย่อยสัญญาณ โมเมนตัมเริ่มอ่อนมี Divergence กับ อาร์ เอส ไอ เอ็ม เอ ซี ดี เกิดได้บ่อยทางเลือก เล่นต่ออีกยกหรือเริ่มวางแผนกลับตัวทำ hedge ชุดปรับฐาน A B C A ขาแรกสวนเทรนด์หลักคนยังงง B rebound ลึกได้ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ของ A มัก หลอก C ตรงไปตรงมาคล้ายบุคลิก wave สาม ของฝั่งลงจบชัด เส้นแบ่ง นับถูก versus นับเพี้ยน Impulse ปกติ ห้า คลื่น หนึ่ง Wave สอง ห้ามลึกเกิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ของ wave หนึ่ง สอง Wave สาม ห้ามสั้นสุดเมื่อเทียบกับ หนึ่ง และ ห้า สาม Wave สี่ ห้าม overlap พื้นที่ wave หนึ่ง ยกเว้นกรณี Diagonal Diagonal Leading Ending อนุญาต overlap ระหว่าง wave เศษหนึ่งส่วนสี่ได้โครงสร้างย่อย สามถึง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 สามส่งลิ่ม Wave Corrections ที่พบบ่อย Flag B มัก Recede เก้าสิบ หนึ่งศูนย์ห้า ของ A C เป็น ห้า คลื่น Triangle เจอบ่อยใน wave C หรือ wave B เท่านั้น ถ้าอยู่ตำแหน่งอื่นมัก นับผิด ปักเส้น Invalidation บนกราฟทำให้ชัด จุดเริ่ม wave หนึ่ง ปลาย wave หนึ่ง ฐานย่อ wave เศษสองส่วนสี่ เส้นแนวโน้มลิ่ม trick ประจำตัว ใช้ เส้นม่วงบนล่าง เป็นกรอบย่อยสำหรับเงื่อนไขเข้าออกโดยเฉพาะกฎใบสาม checklist สามสิบ วิ สัญญาณนับเพี้ยน ราคา ชนหลุด เส้น Invalidation ของรูปแบบที่วางไว้ wave สาม ดูสั้นกว่าทั้ง หนึ่ง และ ห้า wave สี่ overlap wave หนึ่ง ทั้งที่ไม่ควรเป็น Diagonal บุคลิก versus Volume Momentum ไม่สอดคล้อง เช่นบอกว่าเป็น สาม แต่แรงน้อย Volume หาย ต้องสลับ Time Frame ไปมาแก้นับเกิน สอง ครั้งเปลี่ยน Primary